เอาเลยครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง WiSTERtube อีกเช่นเคยนะฮะ เย้วู้ครับผมและในวันนี้นะฮะก็กลับมากับการรีวิวอีกครั้งไปดูกันเลยฮะว่าในวันนี้เราจะรีวิวอะไรครับผมไปดูเลยครับผมและสิ่งที่ผมจะมารีวิววันนี้นะฮะนั่นก็คือนี่ครับผมนี่ unbox แล้วก็รีวิวไปด้วยเลยนะฮะสำหรับตัวนี้ครับผมเป็นคีย์บอร์ด TKL นะครับผมของทาง Nubwo X นั่นเองนะครับมาเราไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเราดูลวดลายของกล่องก่อนแล้วกันนะฮะนี่นะครับผมที่ผมสั่งมานะจะเป็นสีชมพูขาวนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น Nubwo X21 TKL นะครับผมซึ่งไอตัวรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน 3 สีนะครับผมนั่นก็คือชมพูขาวมีสีขาวแล้วก็สีดำนะครับผมซึ่งชมพูขาวกับสีขาวเนี่ยจะราคาอยู่ที่ 1,090 บาทนะครับผมราคาจากทาง Nubwo เองเลยแล้วก็ถ้าเป็นสีดำเนี่ยนะครับผมมันก็จะ สีพื้นฐานเนี่ยราคา 990 บาทเท่านั้นนะฮะสำหรับสีดำอันนี้เนี่ยก็เขาไม่ได้จ่ายนะครับผมผมก็ทำการสั่งซื้อกับทางเพจ Facebook ของ Nubwo Gaming Gear Thailand นะครับผมนี่มาเดี๋ยวมาดูหน้ากล่องกันสำหรับสวิตช์ของรุ่นนี้นะฮะก็จะมีให้ด้วยกันทั้งหมด 3 สวิตช์นะครับผมมี Red Blue แล้วก็ Brown แสงไฟเนี่ยก็จะเป็นแบบ Full RGB นะครับผมไม่ใช่ Mini RGB ก็จะเป็นแบบSpectrum Lightning แล้วก็ในส่วนตรงนี้จะเป็นคีย์บอร์ดเนี่ยรองรับทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับผมแล้วก็ Anti Ghosting 100% นะฮะปุ่มไม่เบิ้ลไม่ลั่นแน่นอนนี่สำหรับตัวนี้ก็สี Pink White นะครับผมหรือว่า ชมพูขาวขาวชมพูนั่นเองนะที่ผมซื้อมาตัวนี้ก็จะมีที่หิ้วมาด้วยนะสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้สำหรับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการรับประกันนะครับผมแล้วก็เป็นบาร์โค้ดเป็น serial number ของของนะฮะแล้วก็เป็น ฉลากสินค้านะครับผมแล้วก็การติดต่อ contact ต่างๆนะฮะแล้วก็QR code นะสำหรับการติดต่อแล้วก็เป็นโลโก้ Nubwo X Series X21 TKL นะครับผมมาเดี๋ยวแกะกล่องดูกันเลยฮะสินค้าตัว Nubwo X21 TKL เนี่ยนะครับผมก็เปิดตัวเมื่อวันที่ 15 ตุลานะครับผมแต่ผมทำการสั่งไปเย็น 14 ตุลานะฮะเขาก็ทำการจัดส่งให้ในวันรุ่งขึ้นก็ถือว่าเร็วมากๆนะครับผมค่าจัดส่งฟรีด้วยครับผมเดี๋ยวในส่วนคีย์บอร์ดเนี่ยเดี๋ยวเก็บไว้ เป็นท้ายแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูของในกล่องก่อนแล้วกันนะว่ามีอะไรมาให้บ้างนะครับผมเก็บไว้ก่อนอันดับแรกเลยนะครับผมเปิดมาก็นี่ฮะเป็นสติกเกอร์นะครับผมของ Nubwo X Series นะครับผมมีทั้งแบบมีตัวอักษรด้วยแล้วก็ไม่มีตัวอักษรด้วยก็เป็นโลโก้สติกเกอร์เอาไว้ให้ติดกับของต่างๆนะครับว่าจะเอาไปติดอะไรนั่นเองแล้วก็ด้านในครับผมแน่นอนว่า เครื่องมือเครื่องใช้ต้องมี manual หรือว่าคู่มือ user guide นั่นนะครับผมก็จะบอกรายละเอียดต่างๆฮะในนี้เต็มไปหมดเลย ว้าว นะก็เยอะมากบอกการใช้โหมดไฟมีอะไรต่างๆนะครับผมในนี้นะก็เป็น user guide แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมนี่ warranty card นะฮะหรือว่าใบรับประกันสินค้านั่นเอง ในส่วนของ Nubwo X นะครับผมจะรับประกันทั้งหมด 2 ปีนะฮะแต่ถ้าเป็น Nubwo Gaming Gear ธรรมดาเนี่ยก็จะอยู่ที่ 1 ปีนะฮะสำหรับการรับประกัน อันนี้ก็ 2 ปีนะครับผมเก็บไว้ดีๆนะฮะในส่วนตรงนี้ ครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ในส่วนของคีย์บอร์ดแล้วนะฮะก็จะรูปร่างหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผม นี่เป็นตัวสีชมพูสีขาวนะฮะสายนะครับผมมาดูกันสำหรับตัวสายนะครับผมก็จะเป็นสายถักอย่างดี ยาวประมาณ 1.5 เมตรนะครับผมสายถักเนี่ยหนาใช้ได้เลยนะไม่ขาดยากแน่นอนนะครับผมแล้วก็ทางด้านของหัว USB ก็จะมีปลอกเป็นพลาสติกเก็บมาให้ด้วยนะฮะก็เรียกได้ว่าใส่ใจมาก ในส่วนตรงนี้ก็ทำได้ดีสุดๆนะครับผมเล็กขนาดพอดีเลยตรงนี้ สายเชื่อมต่อก็จะเป็น USB 2.0 นะครับผม USB 2.0 แบบ Gold Plate นะครับผมก็จะช่วยในเรื่องของการรับส่งสัญญาณที่ดีนะครับครับผมสำหรับตัววัสดุของเจ้าตัว Nubwo X21 TKL ตัวนี้นะฮะก็วัสดุเนี่ยจะทำมาจากABS นะฮะพลาสติก ABS คุณภาพดีนะครับผม นี่นะฮะก็หนักนะครับผมหนักพอสมควรมีน้ำหนักนะฮะก็เรียกได้ว่าแข็งแรงทนทาน แล้วก็ในส่วนของปุ่ม นะครับผมปุ่มเนี่ยก็จะเป็นพลาสติก ABS เหมือนกันนะฮะก็เรียกได้ว่าแข็งแรงทนทานมากๆนะครับผมมาดูในด้านหลังกันบ้างดีกว่า นี่สังเกตนะครับว่าจะมีตัวหนีบ keycap นะมาให้เปลี่ยนแล้วก็ใส่ไว้ด้านในเลย ก็เรียกได้ว่าออกแบบดีไซน์ของตัวนี้มาอย่างดีนะครับผมสามารถให้พกพาติดกับตัวคีย์บอร์ดไปได้เลยนะฮะแล้วก็ทางด้านบนนะครับผมนี่ด้านบนก็จะมีที่จัดเรียงสายนะฮะ1ช่อง 2 ช่อง แล้วก็ 3 ช่องนะครับผมสำหรับใครอยากจัดเรียงสายให้เหมาะกับโต๊ะคอมแบบว่าไม่ให้มันรกอะไรอย่างนี้นะอยากให้เป็นระเบียบนะครับผมด้านหลังเนี่ยก็จะมีที่ปรับระดับสำหรับคีย์บอร์ดนะฮะทั้งหมด 2 ระดับนั่นก็คือวางปกติแล้วก็ตั้งขาตั้งขึ้นมานะครับผมและในตัวสวิตช์ที่ผมซื้อมานะครับผมก็จะเป็น Blue Switch นะฮะเรียกได้ว่ากดมันมือกันเลยทีเดียวนะครับผมเสียงก็จะ ประมาณนี้นะฮะสำหรับคนที่เล่นคีย์บอร์ดก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับผมสำหรับสวิตช์ในตัวของตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นของ Outemu นะครับผม แล้วก็ในเรื่องของการเปลี่ยนสวิตช์หรือว่าจะ custom คีย์บอร์ดเนี่ยก็เปลี่ยนได้แต่ว่าต้องเป็นแบบบัตรกรีนะครับผมตัวนี้เป็นแบบบัตรกรีมาให้นะฮะว่าเดี๋ยวผมลองแกะสวิตช์ให้ดูแล้วกันนะฮะมาจะได้ดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับผม นี่โอเคในส่วนตรงนี้นะครับผมก็จะเป็น Blue Switch นั่นเองที่ผมซื้อมานี่นะฮะเดี๋ยวลองกดดู นะครับผมก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวต่อไปลองเสียบไฟ RGB ดูกันบ้างดีกว่าว่ามันจะสวยขนาดไหนนะฮะ นี่ครับผมเป็นไงฮะ ก็นี่คือแสงไฟของเจ้าตัว นับโว X21 TKL นะครับผมนี่สำหรับใครที่ไม่รู้นะฮะตอนต้นผมก็ยังไม่ได้เกริ่นเลยว่า TKL คีย์บอร์ด TKL เนี่ยมันเป็นยังไงก็คือ TKL เนี่ยย่อมาจาก 10 keyless นะครับผมหรือว่าตัดตรงส่วน numpad ออกไปนะฮะสังเกตได้ว่า numpad เนี่ยจะไม่มีเลยทำให้พื้นที่ในการกวาดเมาส์หรือว่าพื้นที่ในการเล่นข้างๆคีย์บอร์ดเนี่ยมีมากขึ้นนะครับผมสำหรับตัวคีย์บอร์ด TKL ตัวนี้นะฮะก็จะเป็นแบบ 80% ปุ่มทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 87 ปุ่มนะฮะทั้งหมดเลยนะครับผมนี่แสงไฟตัวแสงFull RGB เนี่ยก็จะเป็นแบบทะลุ keycap ด้วยนะครับผมนี่ สวยมากๆนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดู ฟังก์ชันของตัวคีย์บอร์ดกันบ้างดีกว่าสำหรับตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะฮะก็จะมีเอฟเฟกต์ไฟมาด้วยทั้งหมดนะครับผม 18 เอฟเฟกต์นะก็เวลาจะใช้นะครับผมก็ให้ทำการกดปุ่มฟังก์ชันตรงนี้ นะฮะแล้วก็บวกกับ ปุ่มฝั่งนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นinsert นะฮะ home page up แล้วก็ page down end แล้วก็ delete นะครับผมเดี๋ยวผมลองปรับคร่าวๆให้ดู นี่อันนี้คือ โหมดแรกนะครับผมของปุ่ม insert นี่ไฟมันเปลี่ยนไปตลอดนะเพียงแต่ไฟของกล้องเนี่ยผมเร่งให้มันสูงนะครับผมเดี๋ยวผมลองปรับให้มันต่ำๆนี่ สวยงามพระรามเก้าฮะอันนี้แค่เอฟเฟกต์แรกนะครับผมเดี๋ยวไปกันยาวๆเลยฟังก์ชันกดอีก นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบ breathing เป็นสีรุ้งนะครับผมเป็น rainbow กดอีกฮะ อันนี้ก็จะเป็น rainbow เหมือนกันแบ่ง2ฝั่งเท่ากันเลยนะครับผม หมดแล้วนะครับผมต่อไปปุ่ม home ฮะ ฟังก์ชันครับผมบวกปุ่ม home นี่กดก็ นี่กระจายนะฮะ สวยนะครับผม แล้วก็กดฟังก์ชันอีกทีฮะไป home อันนี้ก็จะเป็นไปตามปุ่มประมาณนี้นะครับผมต่อไป ฟังก์ชันเดี๋ยว ฟังก์ชันบวก home ชึบ นี่อันนี้ก็จะวิ่งออกข้างนะครับผมสำหรับอันนี้ต่อไปฟังก์ชันบวก page up ฮะ นี่ ก็จะเป็นคลื่นนะครับผมแบบ full เลยนะฮะสังเกตได้ว่าแต่ละคีย์เนี่ยก็จะสีแตกต่างกันนะครับผมต่อไปฮะกดฟังก์ชันบวก page up อีกรอบ อันนี้ก็จะ มารวมกันตรงกลางนะฮะแล้วก็ปล่อยออกไปนะครับผมนะสำหรับใครที่ชอบเอฟเฟกต์ไหนก็ลองเลือกดูอันนี้ก็จะเหมือนเป็นกลุ่มดาวนะฮะวนไปวนมานะครับผมสำหรับอันสุดท้าย insert ผ่านไปแล้ว3ตัวนะฮะ home ผ่านไปแล้ว3ตัว page up ผ่านไปแล้ว3ตัวตอนนี้หมดไปแล้ว9เหลืออีก9เอฟเฟกต์นะครับผมมาลองกดเล่นกันนี่ปุ่มฟังก์ชันกับ delete ก็จะกลับมาที่ เป็นสี rainbow วิ่งปกตินะครับผมก็อันนี้น่าจะเป็นสี basic ของใครหลายๆคนนะฮะก็สวยนะครับผม ต่อไปฟังก์ชันบวก delete นี่อันนี้ก็จะเหมือนหมุนวนออกนอกคีย์บอร์ดวงกลมนะฮะ ก็จะเปลี่ยนไปมานะครับผมกดอีกฮะ อันนี้ก็จะเป็นการหมุนไฟ rainbow วิ่งในคีย์บอร์ดนะครับผมไม่ได้วิ่งออกนอกคีย์บอร์ดเหมือนเมื่อกี้ อันนี้ก็จะวิ่งในคีย์บอร์ดเลยเป็นวงกลมนะครับผม ต่อไปปุ่ม N นะฮะนี่ สวยฮะสำหรับใครชอบแบบแต่ละคีย์แบบแสงไม่เหมือนกันอะไรประมาณนั้นนะครับผมนี่สามารถทำได้นะฮะอันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวไปต่อกันเลย นี่อันนี้ก็จะวิ่งเป็นเส้นๆนะครับผม แต่ละแถวแต่ละสีก็จะไม่เหมือนกันแล้วก็สลับกันไปนะฮะหมดแล้วต่อไป Page Down ฮะนี่วิ่งไปวิ่งมานะฮะเหมือนชนกำแพงแล้วก็สะท้อนกลับนะครับผมไปต่อ อันนี้ก็จะเป็น เห็นเหมือนสีชมพูยืนปกตินะฮะจริงๆแล้วมันก็ปรับได้นะครับผม นี่เวลากดไปเรื่อยๆนะฮะสีมันจะทำการเปลี่ยนนะครับผมเวลากดไปเรื่อยๆนี่แล้วพอไม่ได้กดก็จะกลับมาเฟดมาสีเดิมถามว่าเปลี่ยนสีได้ไหมสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับผม แน่นอนฮะเปลี่ยนได้นะครับผมเอฟเฟกต์สุดท้ายนะฮะตอนนี้หมดแล้วนะครับผมทั้งหมด 18 เอฟเฟกต์เดี๋ยวเรากลับมาปกติแล้วก็ในเรื่องของเมื่อกี้นะครับผมที่บอกที่มีคนอาจจะสงสัยว่าเปลี่ยนทีละสีได้ไหมได้ฮะกดปุ่มฟังก์ชันนะครับผมบวกกับนี่นะครับปุ่มนี้จะเขียนว่า RGB อยู่นะครับหรือว่าปุ่มเท่ากับนั่นเอง นี่นะฮะ สีแดงครับผม อันนี้สีออกเหลืองๆเขียวๆฮะ อันนี้สีเขียวสีเขียวเข้ม สีฟ้า สีม่วงฮะสีน้ำเงิน สีม่วงสีขาว สีรุ้งนี่ฮะเปลี่ยนได้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของถ้าอยากเปลี่ยนแต่ละคีย์นะฮะให้สีไม่เหมือนกันก็ทำการกดปุ่มฟังก์ชันนะครับผมบวกปุ่มภาษา นี่นะฮะก็จะขึ้นเป็นการตั้งค่าให้เซตว่าเราอยากได้แบบไหนอะไรยังไงตอนนี้ก็มันก็ขึ้นมาให้แล้วนะฮะแต่ว่านี้ยังเปลี่ยนไม่ได้ก็ให้ทำการกดอีกทีนะครับผมกดปุ่มฟังก์ชันบวกปุ่มเปลี่ยนภาษา สังเกตได้ว่าไฟตรงนี้จะกระพริบนะครับผมก็คือเป็นตอนนี้มันกำลัง จะบันทึกนะครับว่าเราจะบันทึกยังไงสีอะไรยังไง นี่ตอนนี้ นี่เริ่มบันทึกแล้วนะครับผมปุ่มที่ผมอยากให้เป็นสีไหนสีไหนนะฮะถามว่าอยากให้แต่ละสีเนี่ยก็เปลี่ยนสีได้เหมือนกันนะครับผมถ้าอยากเปลี่ยนก็ให้ทำการกดเหมือนเดิมฮะฟังก์ชันบวก RGB เปลี่ยนได้แล้วฮะนี่ฟังก์ชันอีกทีฮะแล้วก็ RGB นี่ แค่นี้ก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับผม แล้วก็ตอนเซฟนะฮะให้กดปุ่มฟังก์ชันเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็กดปุ่มเปลี่ยนภาษา นี่เท่านี้ก็จะเซฟแล้วนะครับผม ไฟก็เลิกกระพริบ ตอนนี้ก็ใช้งานได้แล้ว นี่นะครับผม อันนี้ก็คือเซตสีเอาเองนะฮะ อยากได้สีอะไรยังไง ต่อไปฮะ ถ้าสมมุติว่าเราเล่นจนมันเละแล้วนะครับผม หรือว่าตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมีปัญหาบั๊กอะไรนะครับผม ก็ให้ทำการกดปุ่มฟังก์ชันนะครับผม แล้วก็บวกปุ่ม ESC F1 F3 F5 ก็จะเป็นการรีเซ็ตคืนค่าจากโรงงานนะฮะเดี๋ยวผมลองทำให้ดู F1 ESC F1 F3 F5 นี่ครับผมก็จะเป็นการคืนค่าตัวคีย์บอร์ดจากโรงงานนะครับผม ก็จะประมาณนี้สำหรับการเล่นสีของคีย์บอร์ดตัวนี้นะฮะ แล้วก็ปุ่ม Windows Lock นะครับผมก็จะมีมาให้ในตรงนี้ด้วยนะฮะ ก็สามารถใช้งานได้เลย แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะมีพวกปุ่มมัลติมีเดียต่างๆ นานานะครับผม ไม่ว่าจะเป็นลดเสียงเพิ่มเสียงเร่งให้เร็วขึ้นให้ช้าขึ้นนะฮะ stop นู่นนี่นั่น play อะไรปกติประมาณนั้นก็สามารถใช้ได้นะสำหรับปุ่มมัลติมีเดียด้านบนนะเจ้าฟังก์ชันตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมที่ผมอธิบายไปสวิชก็ให้ดูแล้วนะครับวัสดุก็บอกไปแล้ว ตัว keycap ก็เรียบร้อย Effect Function Media อะไรต่างๆ ก็ให้ดูเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราไปดู driver ในคอมกันบ้างดีกว่านะฮะ ก็ตัวนี้ก็มี driver ให้ลงเหมือนกันป่ะเดี๋ยวผมลองไปลงกันให้ดูดีกว่านะครับผม ครับผมตอนนี้ก็โหลดนะฮะเป็นตัว driver มาเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะเห็นว่าเป็น X21 TKL นะครับผมก็ให้ทุกท่านเนี่ยทำการกดเข้าไปได้เลยนะฮะ นี่ครับผมเข้ามาแล้วนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ทางด้านซ้ายบนเนี่ยก็จะเป็นพวกการเซตโปรไฟล์ต่างๆนะฮะสำหรับท่านที่อยากจะตั้งค่าในโปรแกรมนะครับผม ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นมาโครนะสามารถตั้งมาโครแต่ละปุ่มได้เลย สามารถตั้งได้น่าจะหมดเลยนะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะฮะแล้วก็ในเรื่องของด้านล่างก็จะเป็น Light นะครับผมตอนนี้ทำการเปิดอยู่ ลองกดปิดปุ๊บ นี่ฮะในนี้ก็จะปิดการแสดงแสงไฟนะครับผมแต่เมื่อเปิดเนี่ยในนี้ก็สามารถปรับได้หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งฟึบในส่วนตรงนี้นะครับผมก็จะเป็น brightness หรือว่าความสว่างนั่นเอง เราสามารถปรับแล้วก็เห็น real time จากตัวคีย์บอร์ดได้เลยนะครับผมเดี๋ยวลองดู อันนี้เต็มอยู่นะฮะ ลองปรับลดฮะ นี่สามารถปิดได้นะครับผมสำหรับแสงเนี่ยก็คือปรับให้มันต่ำสุดนั่นเอง แล้วก็speed นะครับผมสามารถปรับให้ เร็วขึ้นช้าลงอะไรได้หมดเลยนะครับผม แล้วก็ Color ฮะสามารถปรับได้นะครับผมอยากให้มันนิ่งๆอยู่สีอะไรอย่างเช่นเอานี่สีชมพูนี่ครับผมนิ่งๆเลยฮะสำหรับใครที่อยากได้สีเดียวนะก็นับว่าสวยมากๆนะครับผมปรับเป็น colorful ฮะในนั้นก็จะแสดงผลด้วยนะครับผมในหน้าจอนะฮะส่วนในคีย์บอร์ดเนี่ยก็แสดง real time เหมือนพร้อมกันไปแบบ นั่นแหละก็แสดงพร้อมกันแบบ real time ไปพร้อมกับหน้าจอนะครับผม อันนี้ก็ direction นะฮะหรือว่าทิศทางนั่นเองจะให้วิ่งซ้ายวิ่งขวา ในส่วนตรงนี้เนี่ย USB report rate นะครับผมก็คือการรับส่งสัญญาณของตัว USB นั่นเองนะฮะที่เป็น Gold Plate 2.0 นั่นแหละนะครับผมก็จะมีตั้งแต่ 125 Hz นะ 250 Hz 500 Hz แล้วก็ 1000 Hz ก็จะประมาณนี้ทางด้านขวาล่างเนี่ยก็จะเป็นปุ่มพวกโอเค cancel แล้วก็ apply การตั้งค่าต่างๆ นี่นะครับผมก็จะเป็นหน้าตาของตัวโปรแกรม driver ของ X21 TKL นะฮะ แล้วก็ในเรื่องของการเซตค่าจากโรงงานเหมือนเดิมเนี่ย ถ้าไม่อยากเซตผ่านจากคีย์บอร์ดนะครับผมก็สามารถเซตจากตรงนี้ได้เลย restore default นะฮะ ก็คือเซตค่าเดิมจากโรงงานนะครับผม แล้วก็ในส่วนของคีย์บอร์ดนะฮะ มาดูต่อเมื่อกี้ผมยังไม่ได้อธิบายสำหรับในคอมเนี่ย เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วเรื่องการเพิ่มแสงลดแสง เพิ่มความเร็วแสงแล้วก็ลดความเร็วแสงนะครับผมไม่งงนะฮะ ก็ทำได้ง่ายๆนะครับ สมมุติถ้าจะเพิ่มแสงลดแสงก็กดปุ่มฟังก์ชัน บวกปุ่มนี้ฮะ สามารถปรับได้ทั้งหมด 5 ระดับนะครับผมเมื่อสุดแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นไฟแจ้งเตือนนะฮะลองปรับลง 1 2 3 4 5 นี่ฮะก็คือสุดแล้วก็ปิดได้เลยนะครับผมไฟก็แจ้งเตือนเอาลองขึ้นบ้าง 1 2 3 4 5 ครับผมก็จะประมาณนี้ ต่อไปฮะเพิ่มความเร็วของแสงมั่งนี่ฮะกดปุ่มฟังก์ชันนะครับผมบวกปุ่มลูกศรมาทางขวา นี่ฮะวิ่งเร็วขึ้นเลยนะครับผมเมื่อสุดมันก็จะมี ไฟกระพริบแจ้งเตือนเหมือนกันนะฮะอยากให้ช้าลงฮะ นี่อันนี้คือช้าสุดนะครับผมก็จะมีไฟแจ้งเตือนเหมือนกันตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมเริ่มทำเละแล้วเดี๋ยวค่อยไปเซตค่า default แล้วกัน สามารถกดได้เลยลองกดปุ๊บ restore default yes นี่ตอนนี้ก็เซตปกติเรียบร้อยนะฮะ ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว ครับผมแล้วก็ในส่วนของ anti ghosting นะครับผมหรือว่าการกดปุ่มพร้อมกันหลายๆปุ่ม หรือว่าการบั๊กของปุ่มอะไรเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กัน อันนี้เนี่ยตรง print screen เนี่ยจะมีคำด้านล่างว่า 6 key นะครับผมก็คือให้กดปุ่มฟังก์ชัน บวกปุ่ม print screen เนี่ยก็สามารถ กดปุ่มบนคีย์บอร์ดเนี่ยได้ทั้งหมดพร้อมกัน 6 ปุ่มนะครับผม แล้วก็ในด้านข้างนะครับผมปุ่ม pause เนี่ยก็จะเป็นเขียนว่า N key ถ้ากดปุ่ม N key บวกปุ่มฟังก์ชันเนี่ยก็คือสามารถกดได้ทุกปุ่มพร้อมกันเลยนะฮะทั้งหมด 87 ปุ่มนะฮะหรือว่า 80% ของคีย์บอร์ด TKL นั่นเองนะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะฮะคลิปการรีวิวของผมในวันนี้นั่นเองกับเจ้าตัวนี่เลย X21 ว้าว X21 TKL นะฮะของ นับโว นั่นเอง ถ้าใครชอบนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะเพื่อจะได้เป็นการสนับสนุนผมไปในตัว แล้วก็ทำให้ผมได้ผลิตคลิปใหม่ๆ คลิปที่ดีกว่านี้ขึ้นไปอีกนะครับผมก็จะพยายามพัฒนาไปเรื่อยๆนะสำหรับวันนี้ก็น่าจะขอจบลงเพียงเท่านี้นะสำหรับใครที่สนใจนะครับผมก็สามารถหาซื้อได้ทั่วไปตามช่องทางออนไลน์ที่วางขายนะครับผมหรือถ้าอยากสั่งโดยตรงเนี่ยก็สามารถเข้าไปได้ที่เว็บ nubwo.co.th นะครับผมรู้สึกส่วนตัวว่าคีย์บอร์ดรุ่นนี้เนี่ยมันดีจริงๆนะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้ลองใช้กันสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบายเย้วู้
So now I gotta say goodbye.